ดาวเสาร์ยกย้ายราศีนะครับวันที่ 5 ธันวาคม 2563 จะส่งผลอย่างไรกับคนทั้ง 12 ราศีนะครับ ราศีใดเจอรุ่ง ราศีใดจะร่วง มีเรื่องให้ต้องระมัดระวังกันมากน้อยแค่ไหน แล้วไอ้ที่ว่าดีเนี่ยจะดีเลยหรือไม่ หรือว่าต้องรอก่อน จะมีช่วงไหนที่ดีและไม่ดี วันนี้หาคำตอบได้ครบทั้ง 12 ราศีเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magiccode Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าหมอแมนคนเดิมนะครับ เช่นเคยพบกันเป็นประจำนะครับแหมคิดถึง FC ทุกท่านนะครับ ห่างหายกันไปเนี่ยช่วงนี้นะ 3-4 วันก็ภารกิจนะครับ ในเรื่องของการตรวจดวงชะตาค่อนข้างมากเลยนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ การตรวจดวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจดวงภาพรวมนะครับ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภและที่สำคัญใครชอบเรื่องของโชคลาภการจัดอันดับนะครับ ถ้าคุณฟังคลิปนี้อยู่นะครับ เราเรียกว่ามีวาสนาต่อกันแล้วนะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็การกดกระดิ่งจะทำให้คุณไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่หมอแมนนำมาเสิร์ฟให้นะครับ หวังว่าจะชื่นชอบนะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะครับ เอาละครับในเนื้อหาวันนี้เกณฑ์ที่ดาวเสาร์ยกย้ายราศีวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นะครับ วันพ่อแห่งชาตินะฮะ พอเสาร์ยกย้ายแล้วเนี่ยจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ในเวลา 8:42 นาทีนะครับ ในเช้าวันเสาร์นะเช้าวันเสาร์เช้าวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 ด้วย และเป็นวันเสาร์ด้วย แล้วก็ดาวเสาร์ย้ายด้วยนะครับแน่เสาร์5หรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่มันพอดิบพอดีนะครับ ลงตัวเหลือเกิน แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ วันนี้จะเคลียร์กันให้เข้าใจกันทั้ง 12 ราศีเลยว่าเสาร์เนี่ยที่เขากลัวกันนะกันหนาเนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวแห่งอุปสรรค ขวากหนามเป็นดาวความทุกข์ความโศกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ และในท่ามกลางกระแสที่ว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความทุกข์โทษทุกข์ความทุกข์ความโศกอุปสรรคนานาประการในชีวิตเนี่ยมันมีข้อดีแฝงอยู่หรือไม่นะครับ แน่นอนว่ามีแน่นอน แล้วแต่ราศีเนี่ยก็บอกว่าแตกต่างกันไปนะครับ เอาละครับ รอบนี้ถึงคิวของราศีกันกันบ้างนะครับ ราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่าง 17 กันยายนไปจนถึง 16 ตุลาคมนะครับ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกันนะครับ ลัคนาเกิดก็คือเวลาเกิดนั่นแหละนะครับ สถิตราศีกันดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาราศีเลยนะครับ ในเกณฑ์ที่พระเสาร์ยกย้ายราศีครับวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นะครับส่งผลอย่างไรกับชาวราศีกันกันบ้างนะครับ ราศีหญิงสาวผู้มีเสน่ห์นะครับ ราศีกันเนี่ยก็ โดยปกติแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะช่างพูดช่างเจรจาเด่นเรื่องการสื่อสารเป็นคนสมถะนะครับแต่ก็มีเสน่ห์นะครับราศีกันเป็นไม่ว่าจะอยู่ในแวดวงไหนก็จะมีเสน่ห์ แบบต่อคนที่พบเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ด้านการแสดงออกด้านการสื่อสารด้านคำพูดอะไรต่างๆนานานะครับแล้วดาวเสาร์ยกย้ายล่ะนะครับมีผลอย่างไรนะครับสิ่งที่เท้าความมากำลังจะบอกว่าดาวประจำตัวของราศีกันเนี่ยนะก็คือดาวพุธนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยยกย้ายเสาร์กับพุธเขาเรียกว่าคู่สมพลนะครับคู่สมพลส่งผลอย่างไรอ่ะ คู่สมพลก็คือคู่ดาวแห่งความเด่นดังหรือว่าความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับราศีกัน ดาวเสาร์น่ากลัวไหมฮะ ดาวเสาร์ไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับแต่นะครับก็ไม่ได้น่าพิศวาสเสมอไปนะครับด้วยอันนี้ก็จากคำพูดที่ว่าประสบการณ์ของคนที่เกิดราศีกันนะ <laughs> อย่างหมอแมนนะครับเกิดราศีกันนะครับในช่วงที่ในอดีตเคยโดนพระเสาร์ทับมานะครับก็โอ้โหหนักหน่วงก็เรียกว่าเล่นซะต้องยกย้ายที่อยู่อาศัยนะครับเหมือนคนไร้บ้าน <laughs> เหมือนสาลิกาไร้รังนะนั่นแหละพระเสาร์เล่นเล่นกูบ้างเหมือนกัน <laughs> เขาเรียกว่าพระเสาร์นะเราเป็นมิตรกันนะแต่คราวนี้นะเล่นแรงไปหน่อยนะอย่างนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนั่นแหละแต่ว่าคราวนี้นะครับพระเสาร์เนี่ยก่อนหน้านี้เขาอยู่ในเรือนพันธุนะครับอยู่เรือนพันธุชาวราศีกันเองมันก็มีปัญหามีความปวดหัวปวดกระบาลในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับเรื่องของรถยนต์บางคนก็เปลี่ยนรถบางคนก็เปลี่ยนบ้านย้ายบ้านเปลี่ยนคอนโดบางคนซ่อมบ้านนะครับซ่อมไม่เสร็จโดนช่างเทนะครับบางคนต่อเติมรีโนเวทนะเปลี่ยนจากบ้านเก่าเป็นบ้านใหม่บางคนก็ได้ซื้อบ้านแต่เป็นบ้านเก่าอะไรแบบนี้มันหลากหลายบางคนปวกขึ้นบ้านเอางี้ดีกว่านะครับนี่คือดาวเสาร์ดาวเสาร์มันคือปวกนะฮะ อันนี้ก็บ่งบอกกันไว้นะครับ คือราศีกันเนี่ยต้องบอกว่ากับดาวเสาร์จริงๆแล้วมันไม่ได้น่ากลัวมากนะครับแต่มันเกิดเหตุขึ้นไหมมันเกิดขึ้นนะครับก็คืออิทธิพลของดาวเสาร์อ่ะเวลาไปกระทบกับราศีไหนเขาก็เกิดเหตุขึ้นตามนั้นอ่ะแต่ว่าจะมากจะน้อยอะไรเงี้ยจะโดนแบบจะหนักหรือจะเบามันแล้วแต่จุดตั้งรับใช่ไหมครับราศีกันเนี่ยเจ้าตัวดาวพุธนะเพราะฉะนั้น ที่ผ่านมานะครับสมมติว่าคนรีโนเวทบ้านนะครับอาจจะแบบโอ้โหโดนช่างเทรีโนเวทแล้วแบบ ยืดเยื้อยาวนานแต่ถ้าเกิดรีโนเวทแล้วมันก็ทำให้บ้านคุณดูน่าอยู่มากขึ้นดูเหมือนคุณแบบเฮ้ยมีหน้ามีตามากขึ้นได้แบบได้ปรับวิทยาฐานะดูดีมีชาติตระกูลมากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็มีปัญหาก่อนแล้วก็แก้ปัญหาไปแล้วก็ดีขึ้นแบบนี้ครับนี่คือราศีกันนะฮะพอดาวเสาร์ยกย้ายเข้าตำแหน่งปุตตะเป็นเกษตราธิบดีนะครับปุตตะแปลว่าบุตรบริวารแปลว่าการเริ่มต้นใหม่แปลว่ารักใหม่งานใหม่ แปลว่าการลงทุนนะครับแปลว่าโชคลาภด้วยพอเป็นเกษตรคือมั่นคงสมบูรณ์แสดงว่าไอ้สิ่งที่หมอแมนพูดมาเมื่อสักครู่นี้ไปในทิศทางที่ดีหมดเลยนะครับไปทิศทางที่ดีหมดเลยใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคนถูกใจมีเกณฑ์เจอรักใหม่นะครับมีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังด้วยเอาอย่างนี้นะครับนี่คือภาพรวมตลอด2ปีครึ่งนะครับแต่นะครับ <laughs> อย่าเพิ่งดีใจไปเดี๋ยวมันมีติ่งนิดนึงนะครับ คราวนี้เอาพูดเรื่องดีกันนะครับมันก็จะมีพวกนี้ความแบบดีงามเรื่องของความรักความใคร่อะไรต่างๆก็ดีขึ้นนะครับมีเกณฑ์เจอคนใหม่นะปุตตะเป็นเกษตรเนี่ยมีเกณฑ์เจอเด็ก มีเกณฑ์เจอเด็กนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะด้วยมีเกณฑ์เจอพระฤหัสบดีมาจากเรือนคู่เห็นไหมมีเกณฑ์ได้คู่ใหม่เห็นไหมมีเกณฑ์ได้คู่ใหม่มีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนเรื่องของคู่ครองนะครับนะทายอย่างนี้ไม่ใช่ว่าแบบคุณรักกับแฟนคุณอยู่ดีๆไปหาเรื่องเลิกกับเขาไม่เอานะ ก็คือให้มันเป็นไปตามดวงด้วยแต่บอกเป็น guideline กันไว้นะครับคราวนี้ใครที่เราหองและแหงกันนะครับแล้วอยากจะแบบมีเกณฑ์จะเลิกอะไรอย่างเงี้ย หมอแมนบอกนิดนึงมันก็สุ่มเสี่ยงอยู่นะครับมันสุ่มเสี่ยงอยู่นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันเลิกกันจริงๆอันนี้พูดไว้ล่วงหน้าถ้าเกิดช่วงนี้แบบเกิดเหตุกันจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมสิ่งที่ทำไมถึงต้องพูดว่า ในเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์มันอาจจะยุติมีเกณฑ์ที่จะยุติได้เพราะอะไร นี่แหละครับสิ่งที่หมอแมนพูดคำว่าแต่ไว้ ตอนแรกนะครับเพราะว่า ดาวเสาร์ที่ยกย้ายเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับตำแหน่งเจริญปุตตะเขาดันมาโยกกับพระอังคารนะครับซึ่งเสาร์อังคารคู่ดาวแห่งการแตกหักทะเลาะวิวาทคู่ดาวแห่งอุบัติเหตุคู่ดาวแห่งการปะทะความขัดแย้งเหตุเพศภัยที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนไม่ทันตั้งตัว นี่คือคู่ดาวอังคารเสาร์เนี่ยมันเป็นคู่ดาวที่อันตรายนะครับพอมันมาเจอกันปุ๊บเนี่ยตั้งแต่วันที่5ถึงวันที่27ธันวาคมเนี่ยคุณต้องมีสติในการดำเนินชีวิตนะครับคุณห้ามใช้อารมณ์ถ้าเกิดกับแฟนของคุณถ้าคุณยังอยากจะคีปความสัมพันธ์ยังเก็บรักษาความสัมพันธ์อยู่เนี่ยคุณห้ามไปใช้อารมณ์คุณห้ามแบบเอาอีโก้ตัวเองมาพูดมาคุยคุณต้องแบบใจเย็นคุณต้องมีสติมีความรอบคอบมีเหตุมีผล นะครับการมีเหตุมีผลเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะต้องแสดงเหตุผลของตัวเอง 100% นะมันมีเหตุมีผลแต่มันก็ต้องอยู่ในพื้นฐานของอะไรของ ความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ นะครับอาการเอื้อเฟื้อกันนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับนะแต่ว่าก็ มันแล้วแต่บางคู่นะบางคู่เนี่ยมันก็อาจจะแบบคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ใจเย็นเต็มที่แล้วเราก็ปรับจูนตัวเองเต็มที่แล้วแต่คู่ของเราเนี่ยโอ้ไม่ทำอะไรเลย <laughs> นะครับมันก็แล้วแต่คู่ใครคู่มันนะคราวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือมันมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่อยากจะริเริ่มอะไรใหม่ๆเช่นเรื่องของการงานธุรกิจต่างๆคุณมีโอกาสที่จะริเริ่มได้ และจะสำเร็จนะครับมีโอกาสสำเร็จสูงเลยนะครับเพราะว่าปุตตะเป็นเกษตร ก็คือสิ่งที่เริ่มใหม่ๆนะครับโครงการใหม่การลงทุนใหม่การขยับขยายใหม่ๆมันมั่นคงสมบูรณ์นะครับแต่ก่อนที่จะผ่านไปถึงคำว่ามั่นคงสมบูรณ์อย่าง 100% ได้คุณจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างในช่วงเดือนธันวาคมนี้คุณจะต้องมีลักษณะของการเลือกนะครับหรือการแบบคุ้นคิดพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจนะครับแล้วหลังจากนั้นถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีซึ่งผลลัพธ์ที่ดีจะบังเกิดจริงๆก็คือช่วงปีหน้าหลังจากที่อังคารกับเสาร์เขาแยกจากกันแล้วนะครับนั่นคือจุดที่จะเกิดผลดีมันต้องรอนิดนึงนะแต่นี่คือเกณฑ์ที่พระเสาร์ย้ายก็เลยต้องมาบอกว่าจริงๆแล้วมันดีนะในรอบที่แบบ2ปีครึ่งนับจากนี้มันดีนะแต่ว่าก่อนที่จะถึงจุดที่ดีเนี่ยคุณผ่าน27ธันวาคมไปได้ก่อนนะครับนะตรงนี้ถึงบอกว่าดี อีกอย่างหนึ่งอยากจะพูดถึงคือเสาเป็น5แก่ลัคนา1 2 3 4 5ลวิภูมิทังโสราปัญจะกับลัคนานะครับโสราคือเสาปัญจะคือ5 1 2 3 4 5เป็น5แก่ลัคนาด้วยเกณฑ์พินทุบาทนะ พินทุบาทคือดวงแตกดวงร้าวนะครับหรือว่าอีกความหมายหนึ่งที่หมอแมนชอบพูดแล้วก็บัญญัติขึ้นมาคือ ดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนวิธีการนะมีการปรับเปลี่ยนมีการอะไรอย่างเงี้ยคือต้องไม่ทำอะไรแบบเดิมๆปุตตะแปลว่าลูกใครที่อยากได้ลูกราศีกันมีลูกยากใครที่ยังไม่มีลูกคุณลองทำกิฟต์นะลองทำ ทางการแพทย์ดูนะครับลองปรับเปลี่ยนวิธี ปรับเปลี่ยนโรงพยาบาลเปลี่ยนหมอ <laughs> เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนโรงพยาบาลเปลี่ยนหมอเปลี่ยนอะไร บางคนอาจจะเปลี่ยนสามี <laughs> นะครับ แล้วแต่อันนี้ไม่ก้าวล่วง <laughs> นะครับก็ ใครอยากได้ลูกนะคุณก็ลองปรับเปลี่ยนวิธีดูนะว่าดับพินทุบาทแปลว่าการปรับเปลี่ยน คราวนี้เสาเข้ามาเนี่ยเป็น เกษตรในเรือนปุตตะนี่คือปรับเปลี่ยนแล้วมีโอกาสที่จะได้ดีไงถึงจะเป็นพินทุบาทแต่เป็นพินทุบาทที่เกษตรนะครับคือมั่นคงเฮ้ยมามีกำลังเว้ยดาวบุตรดาวลูกมีกำลังเว้ยแล้วก็เสามาเจอกับพระฤหัสบดีนะครับพระฤหัสบดีเนี่ยเดินเข้ามาแสดงว่าเอ้ยมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องบุตรบริวารเรื่องงานใหม่มีเกณฑ์จะสำเร็จแล้วแต่ว่าพระฤหัสเป็นนิจหรือนิจจะคือเสื่อมค่าหรือด้อยค่าต่ำกว่ามาตรฐานไอ้ความสำเร็จนั้นน่ะถ้าคุณหวังสูง 100% มันอาจจะไม่ถึง 100% มันอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 60-70% มันมีแกลบช่องว่าง ให้คุณ ที่เขาเรียกว่าสมหวังแต่มันไม่ 100% นะครับมันอาจจะสมหวังสำเร็จนะ 60% นะเหลืออีก 40% ยังไม่สำเร็จเพราะว่ามันเป็นนิจหรือว่านิจจะก็คือดาวมันเสื่อมคุณภาพนะครับเสร็จแล้วข้อดีก็คือว่าพอเสาย้ายเข้ามาปุ๊บเนี่ยเสามาเป็นเกษตรนะพระฤหัสที่เป็นนิจเนี่ยอยู่ในเรือนที่เจ้าเรือนเป็นเกษตรเขาเรียกว่านิจจพังคะราชาโยกนะครับนิจจพังคะราชาโยกเป็นเกณฑ์ที่สำคัญเป็นกฎเกณฑ์ที่บอกว่าช่วยดึงคุณภาพของดาวพฤหัสบดีที่เป็นนิจหรือว่าเสื่อมค่าเนี่ย ให้ดีขึ้น นะครับ เหมือนไปดูดพลังออกมา <laughs> เหมือนพระเสาร์เป็นปิง <laughs> ไปดูดเลือดเสียออกมา ไปดูดเชื้อโรคไปดูดพิษออกมาพูดง่ายๆเหมือนไปดูดพิษออกมาจากดาวพฤหัสบดีอ่ะทำให้ดาวพฤหัสบดีเขาเข้มแข็งขึ้น เห็นไหมเฮ้ยมันมีจุดที่ดีมันมีจุดที่ดีอันนี้คือ มันจะแสดงหรือสำแดงเดชสำแดงฤทธิ์ที่ดีมากขึ้น ถ้าเลย27ธันวาคมเป็นต้นไปมันจะดีมากดีโคตรๆนี่คือสิ่งที่จะบอกนะครับ ก็อย่างน้อยก็ดีไปถึง29มีนาคมอ่ะ29มีนาคมว่าดาวพฤหัสบดีอยู่เนี้ยถึง29แล้วก็จะขึ้นเนี่ย29มีนาคมพอ29มีนาดาวพฤหัสเป็นอริช่วงนั้นก็ มีความติดขัดอยู่บ้าง <laughs> นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะติดตาม อย่าลืมติดตามกันไปยาวๆนะครับเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยรับรองสนุกเข้มข้นนะฮะดูเด็ดเผ็ดมันนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็หวังว่าจะได้ สาระแล้วก็ความบันเทิงนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์ในคลิปนี้นะครับ สรุปก็คือราศีกันนะครับจะดีขึ้นในเรื่องบุตรบริวารงานใหม่การลงทุนอะไรใหม่ๆเรื่องคู่มีโอกาสปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับรวมถึงเรื่องทรัพย์สินอะไรต่างๆเนี่ยชาวราศีกันมีโอกาสที่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะดาวพันธุเป็นปุตตะนะครับพันธุคือบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เป็นปุตตะปุตตะแปลว่าใหม่นะครับคุณก็มีโอกาสที่ได้ทรัพย์สินใหม่ๆนะอาจจะเป็นของเก่ารีโนเวทก็ได้หรือเป็นรถมือสองก็ได้ได้ดีจากเรื่องของเก่าๆอะไรแบบนี้นะครับเนาะก็หวังว่าจะเป็น guideline ได้ไม่มากก็น้อยนะครับหากท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอแมนนะครับนะในเขาเรียกว่าในฐานะที่เราก็เป็นชาวราศีกันเหมือนกันนะฮะ <laughs> เป็นชาวราศีกันเหมือนกันนะก็กดไลค์กดแชร์กันกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยถ้าได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับแล้วกลับมาพบหมอแมนได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ